ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับพบกันเป็นประจำนะครับ ทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆนะครับพบกับรายการดีๆมีสาระความรู้ทางคณิตศาสตร์นะครับ กับผมคุณครูกิตติเชษฐ์ บุญสนิทคนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกับน้องๆในระดับชั้นม.3 เทอมที่ 2 เหมือนเดิมนะครับในบทเรียนที่ 1 ก็คือ P1 ตอนที่ 8 นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับแบบฝึกหัด 1.3 ในช่วงที่ 1 นะครับเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับในแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับเป็นการแก้โจทย์ปัญหาระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งนะครับเป็น3เท่าของจำนวนหนึ่งนะครับและ4เท่าของผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50จงหาเลข2จำนวนนั้นนะครับ แนวความคิดเลยครับจำได้ไหมครับโจทย์ถามหาอะไรก็ให้ตัวนั้นเป็นตัวแปรขึ้นไปก่อนเลยนะครับโจทย์ถามหาเลข2จำนวนนั้นเราก็ให้ x แทนเลขจำนวนมากและ y เป็นเลขจำนวนน้อยนะครับเมื่อเรากำหนดตัวแปรเสร็จแล้วเราก็ไปอ่านโจทย์ทีละวรรคจาก โจทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวรรคแรกนะครับถ้าครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งในตรงนี้เป็น3เท่าของอีกจำนวนหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนมากนะครับเพราะมันถึงจะเป็น3เท่าของอีกจำนวนหนึ่งได้มันต้องเป็น3เท่าของจำนวนน้อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการเป็นเศษ1ส่วน 2x นะครับ นี่คือครึ่งหนึ่งของจำนวนหนึ่งนะครับเป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ3เท่าของอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนน้อยเป็น3เท่าของจำนวนมากนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนมากเป็นอะไรครับ3เท่าของจำนวนน้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเขียนสมการเราต้องเขียนให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนั่นเองนะครับสมการยังไม่สวยนะครับมีเศษส่วนแล้วก็กำจัดตัวแปร2ใช่ไหมครับโทษครับกำจัดค่าคงที่2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับ 6y นะครับเป็นสมการเส้นที่1นะครับก็จะเป็นสมการที่ดีนะครับลักษณะอย่างนี้ไปดูในวรรคที่2นะครับและ4เท่าของผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50คำว่า4เท่าของก็คือ4คูณนะครับคูณกับใครครับคูณกับผลต่างนั่นเองนะครับตรงนี้4เท่าของคือ4คูณผลต่างผลต่างของ2จำนวนนั้นเป็น50ผลต่างของจำนวนนั้นเป็น50ก็ต้องเอาจำนวนมากลบจำนวนน้อยนะครับจำนวนมากคือ x ลบ y เห็นไหมครับผลต่างก็คือ2จำนวนนั้นเอามาลบกันนั่นเองได้4ในวงเล็บ x ลบ y เท่ากับ50นะครับเราจะไม่เขียน y ลบ x เพราะ y เป็นค่าน้อยเราต้องเอาค่ามากลบด้วยค่าน้อยอย่างนี้นะครับเป็นสมการเส้นที่2นะครับ ทีนี้จากโจทย์ข้อนี้เราจะพบว่า x เท่ากับ 6y นั้นมันสวยอยู่แล้วเราก็แทนค่า x ลงในเส้นที่2เลยนะครับในกรณีนี้นะครับ ครับนี่คือ x เท่ากับ 6y ในเส้นที่1นะครับแทนลงไปเลยนะครับในสมการเส้นที่2ก็ได้4ในวงเล็บ x ก็เปลี่ยนเป็นใครครับเปลี่ยนเป็น 6y ครับ 6y ลบ y เท่ากับ50ก็คิดครับในวงเล็บ 6y ลบ y เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือ 5y นั่นเองนะครับ ครับก็จะได้4ในวงเล็บ 5y เท่ากับ50เพราะเกิดจาก 6y ลบ y นั่นเองจากนั้น5กับ50ตัดทอนกันได้ครับก็เอา5หารตลอดนะครับฝั่งซ้ายมือหาร5ก็เหลือ 4y ใช่ไหมครับฝั่งขวา50หารด้วย5ก็จะเหลือ10ก็ได้ 4y เท่ากับ10เพราะฉะนั้นต้องการแค่ y เดียว y คือใครครับก็คือ10ส่วน4นั่นเองใช่ไหมครับ10ส่วน4ก็คือ5ส่วน2ใช่ไหมครับ ครับเมื่อได้สมการ y มาแล้วคือ10ส่วน4นะครับก็ตัดทอนครับเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำคือเศษ5ส่วน2นั่นเองนะครับเมื่อเราได้ค่า y แล้วเราก็จะแทนค่าหาค่า x นั่นเองแทนในไหนครับก็แทนในสมการเส้นที่1เลยนะครับ ครับสมการเส้นที่1 x เท่ากับใครก็6คูณ y เพราะฉะนั้น6ก็คูณกับเศษ5ส่วน2 2ตัด6เหลือ3 3 5 15เพราะฉะนั้น x ก็คือใครครับ x ก็คือ15สรุปแล้วจำนวนมากก็คือ15จำนวนน้อยก็คือเศษ5ส่วน2นั่นเองนะครับ ครับสรุปจำนวนมากคือ15และจำนวนน้อยคือเศษ5ส่วน12ตามที่โจทย์ต้องการครับ ครับ ไปพบกับข้อ2เลยนะครับ จำนวนที่มี2หลักจำนวนหนึ่งนะครับมีเลขโดดในหลัก10มากกว่าเลขโดดในหลักหน่วยอยู่4และผลบวกของจำนวนนี้กับจำนวนที่ได้จากการสลับที่เลขโดดเป็น154จงหาจำนวนนั้นนะครับโจทย์ถามหาจำนวนนั้นนะครับแต่จำนวนนั้นเกิดจากหลัก10และหลักหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นแนวความคิดนะครับเราก็กำหนดตัวแปรนะครับในหลัก10และตัวแปรในหลักหน่วยนั่นเองมันก็ให้ x เป็นตัวเลขโดดในหลัก10นะครับและให้ y เป็นตัวเลขโดดในหลักหน่วยนะครับ จากนั้นเราก็ไปอ่านโจทย์ทีละวรรคในวรรคแรกเขาบอกว่าจำนวนที่มี2หลักจำนวนหนึ่ง มีเลขโดดในหลัก10มากกว่าเลขโดดในหลักหน่วยนะครับคำว่ามากกว่าตรงนี้ก็คือนำมาลบกันนั่นเองนะครับชัดเจนนะครับตรงนี้เราคุ้นๆกันแล้วนะครับคำว่ามากกว่าคือลบเพราะเลขโดดในหลัก10คือใครครับก็คือ x นะครับ x มากกว่านะครับเลขโดดในหลักหน่วยคือ y นั่นเองนะครับ อยู่เท่าไหร่ครับอยู่4เพราะฉะนั้นก็ได้ x ลบ y เท่ากับ4เป็นสมการเส้นที่1นะครับลองทวนสมการที่1อีกทีหนึ่งนะครับ x คือเลขโดดในหลัก10นะครับคำว่ามากกว่าคือเครื่องหมายลบนะครับ y ก็คือเลขโดดในหลักหน่วยอยู่เท่าไหร่ครับอยู่4นั่นเองชัดเจนนะครับต่อไปนะครับในวรรคที่2นะครับผลบวกของจำนวนนี้กับจำนวนที่ได้นะครับจากการสลับที่เลขโดดเป็น154นำจำนวนนี้ไปสลับกันและนำมาบวกกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้นะครับเรามาคิดจำนวนนี้กันก่อนนะครับจำนวนนี้นะครับมีเลขโดดในหลัก10คือ x ค่ามันก็คือ 10x นั่นเองบวกกับหลักหน่วยก็คือ y นี่คือจำนวนที่เราต้องการนะครับคือ 10x บวก y ทีนี้จำนวน2หลักตัวนี้ถ้าเราสลับหลักกันนะครับคือเอา x หลัก10ไปไว้หลักหน่วยและเอา y หลักหน่วยมาไว้หลัก10มันสลับกันแล้วก็กลายเป็น 10y บวก x นั่นเองคือการสลับที่ของตัวเลขที่เรากำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผลบวกจำนวนนี้กับจำนวนที่ได้จากการสลับเป็น154นะครับเราก็จะได้สมการว่า 10x บวก y นะครับนี่คือจำนวนของเรานะครับ x อยู่หลัก10นี่คือ 10x บวกกับ y หลักหน่วยคือ 1y ในวงเล็บนะครับบวกทีนี้สลับกันครับเอา y ไปอยู่หลัก10ก็ได้ 10y เอา x อยู่หลัก10ไปอยู่หลักหน่วยก็ได้ 1x นั่นเองนะครับบวกกันแล้วได้154อย่างนี้นะครับสมการยังไม่สวยครับจัดรูปสมการให้สวยครับ 10x บวก 10 10x บวก x นะครับได้ 11x แล้ว y บวก 10y ก็ได้ 11y อย่างนี้นะครับเป็น154นะครับเป็นสมการเส้นที่2นะครับ จริงๆตรงนี้เราจัดต่อได้นะครับคือเอา11หารนะครับแต่เราจะฝากไว้ตรงนี้เป็นสมการเส้นที่2นะครับ ครับ จากนั้นนะครับเรานำ11ไปคูณเส้นที่1นะครับทำไมถึงนำ11คูณเส้นที่1เพื่อที่ทำให้สัมประสิทธิ์มันเป็น11นั่นเองของ x นะครับ11คูณเส้นที่1ครับ11คูณ x ได้ 11x 11คูณลบ y ได้ลบ 11y 11คูณ4ได้44เห็นไหมครับคราวนี้สัมประสิทธิ์ของ y มันเป็นตรงกันข้ามคือ11กับลบ11แล้วก็นำมาบวกกันเลยนะครับก็คือนำ 11y บวกลบ 11y ก็จะหายไปจากนั้นก็ได้ 11x บวก 11x เป็น 22x และฝั่งขวา154บวกกับ44ก็จะได้เป็น198ครับ ครับ จากเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราได้สมการที่2คือ 11x บวก 11y เท่ากับ154นะครับ จากนั้นเรานำ11คูณกับสมการเส้นที่1ใช่ไหมครับ ได้ 11x ลบ 11y เท่ากับ44แล้วจากนั้นเรานำสมการที่2บวกกับสมการที่3ได้เลยนะครับ เพราะว่า 11y ลบ 11y บวกกับลบ 11y ตรงนี้มันจะหายไปนะครับจากนั้นเรานำ 11x บวกกับ 11x ก็จะได้ 22x นะครับแล้วก็จะนำ154บวกกับ4ได้198ตามที่กล่าวไว้แล้วนะครับโดยเกิดจากสมการที่2บวกกับสมการที่3นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็แก้สมการหาค่า x ครับ22ไปหาร198เลยนะครับที่ได้ x คือ9นั่นเอง จากนั้นเราก็แทนค่า x เท่ากับ9ในสมการที่ง่ายก็คือสมการที่1ครับเป็นสมการที่ง่ายนะครับเราเรียกมาดูก่อนนะครับสมการที่1ก็คือ x ลบ y เท่ากับ4นะครับในเมื่อ x เป็น9แล้วนะครับ9ลบเท่าไรได้4 9ก็ต้องลบออก5นั่นเองเพราะ y ก็คือ5นั่นเองนะครับ สรุปแล้วหลัก10ก็คือ x ก็คือ 9 หลัก 10 เป็นเลข 9 หลักหน่วยก็คือ 5 นั่นเองนะครับนี่คือตัวเลขที่เขาต้องการนั่นเองนะครับสรุปเลขจำนวนนั้นก็คือ x y ก็คือ 95 ก็คือ 95 นั่นเองหรือเราจะบอกว่า 10x บวก y ก็คือ 10คูณ9เป็น 90 คือ 5 ก็ได้ 95 อย่างนี้นะครับ ครับ ต่อไปเลยนะครับเป็นปัญหาในข้อที่ 3 นะครับถ้าผลบวกของขนาดของมุมภายใน 2 มุมของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งเป็น 137 องศานะครับและผลต่างของขนาดของมุม 2 มุมนี้เป็น 73 องศาจงหาขนาดของมุมภายในทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ เขาให้หามุมภายในทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมโจทย์ข้อนี้เห็นไหมครับบอกว่าถ้าเรากำหนดตัวแปรแล้วกำหนดตัวแปรทั้ง 3รูปนั่นเองทั้ง 3 มุมนั่นเองเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเราก็กำหนดให้ตัวแปร x กับ y เป็นมุมภายใน 2 มุมของรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ ตามที่โจทย์ต้องการนะครับและมุมที่ 3 ก็จะได้เองโดยอัตโนมัตินะครับจากนั้นไปอ่านโจทย์ทีละวรรคเลยนะครับผลบวกขนาดของมุมภายใน ผลบวกของขนาดของมุมภายใน 2 มุมของรูปสามเหลี่ยมรูป1นะครับเป็น137 องศานั่นเองนั่นก็หมายความ x บวก y เท่ากับ137นั่นเองคือเอา2มุมนี้บวกกันได้137นะครับเป็นสมการเส้นที่ 1 ใช่ไหมครับไปดูวรรค2เลยนะครับวรรค2บอกว่าผลต่างของขนาดของมุม2มุมนี้เป็น73องศาเพราะเอา2มุมนี้มาลบกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น x ลบ y ก็เท่ากับ73องศานั่นเองสมการ2เส้นนี้เป็นไงครับง่ายแล้วนะครับเพราะว่า y กับลบ y มันตรงข้ามกันก็นำมาบวกกันได้เลยนะครับ ครับนำสมการที่1บวกสมการที่2เลยนะครับ y บวกลบ y หายไปเลยนะครับเหลือ x บวก x ได้ 2x จากนั้นนำ137บวกกับ73ก็จะได้210นั่นเองนะครับ7บวก3ได้0นะครับ3บวก7เป็น10ทด1เป็น1เป็น10นะฮะใส่1ทด1 1ชักมาเป็น2ได้ 2x เท่ากับ210เรียบร้อยแล้วครับแก้สมการหาค่า x เลยครับ ครับ x ก็เกิดจาก210หารที่2ครับ2 1เป็น2 2หาร1ไม่ได้รับ0 2 5เป็น10ก็ได้ x คืนมุม105ถ้า x เป็น105เราแทนลงในสมการที่1หรือ2ก็ได้ครับตามที่เรามองว่าง่ายนั่นเองนะครับ ครับแทนลงในสมการที่1เลยนะครับ x คือ105บวก y เท่ากับ137เพราะ y เดียวก็เอา105ไปลบออกจาก137เลยครับ ครับนี่คือ105บวก y นะครับเท่ากับ137โดยแทนในสมการเส้นที่1ครับก็จะได้ y ครับเกิดจาก137ลบด้วย105เท่ากับ32นั่นเองสรุปนะครับ2มุมแล้วนะครับที่เราได้ครับมุมที่1คือ105อีกมุมหนึ่งคือ32นะครับ2มุมนี้รวมกันได้137เพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่งก็คือมุมที่3นะครับรวมกันได้180เป็นเท่าไหร่ครับก็คือมุม40นั่นเองชัดเจนไหมครับเพราะ3มุมรวมกันได้180นั่นเองนะครับ ครับสรุปนะครับมุมภายในทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมก็คือมุมแรกนะครับที่เราหาได้คือ105มุมที่2ก็คือมุม32จากนั้นก็จะได้มุมที่เหลือนะครับคือ43จะได้ทั้ง3มุมรวมกันเป็น180องศาชัดเจนนะครับ ครับต่อไปเป็นข้อที่4เลยนะครับติ๊กสะสมเหรียญชนิด10บาทและ1บาทรวมกันได้200เหรียญนะครับ คิดเป็นเงินรวมกันนะครับ920บาทอยากทราบว่าติ๊กมีเหรียญแต่ละชนิดอย่างละกี่เหรียญโจทย์ถามหา มีเหรียญแต่ละชนิดอย่างละกี่เหรียญเพราะฉะนั้นแนวความคิดก็เลยให้เลยไปเลยครับตัวแปร x เป็นจำนวนเหรียญ10บาทนะครับและให้ตัวแปร y เป็นจำนวนเหรียญ1บาทนั่นเองนะครับเพราะเราก็หาค่าตัวแปร x กับ y นะครับไปอ่านโจทย์ทีละวรรคจากต้นโจทย์เลยนะครับติ๊กสะสมเหรียญ10บาทและ1บาทนะครับรวมกันได้เท่าไหร่ครับ200เหรียญก็แสดงว่า x บวก y เป็นเท่าไหร่ครับ200นั่นเองคือสมการเส้นที่1แค่นั้นเองนะครับจากนั้นในวรรคที่2เขาบอกว่าคิดเป็นเงินรวมกัน920บาท เหรียญ10บาท1เหรียญก็เอา10คูณใช่ไหมครับก็เป็น10เหรียญ10บาทถ้า2เหรียญก็20เพราะฉะนั้นเหรียญ10บาทมี x เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ครับก็ 10x นั่นเองใช่ไหมครับพอได้ 10x บวกกับเหรียญ1บาทก็คือ1คูณ y เลยนะครับก็ได้ 10x บวก y ก็ได้เท่ากับ920ชัดเจนไหมครับตรงนี้ นี่คือค่าของเงินนะครับเกิดจากสมการที่2นั่นเอง เราจะพบว่า y มันเท่ากันแล้วแล้วก็จับลบกันเลยนะครับแต่ทีนี้จะเอาเส้นที่1หรือเส้นที่2ตั้งก็ไปดูสัมประสิทธิ์ของ x ครับเอาสัมประสิทธิ์ของ x ที่มากครับเป็นตัวตั้งนั่นเองนะครับนี่ครับค่า y เท่ากันแล้วจับลบกันก็หายไปนะครับจากนั้นเราจะพบว่า 10x มากกว่า x นะครับเพราะฉะนั้นนำ 10x ตั้งลบด้วย x ก็คือเอาเส้นที่2ลบด้วยสมการเส้นที่1นั่นเองนะครับ จัดการเลยนะครับนำสมการ2ลบด้วยสมการ1ได้ 10x ลบ x ก็เหลือ 9x จากนั้น920ลบด้วย200ก็เหลือ720แก้สมการ 9x เท่ากับ720ครับ9 8 72 9 0 0คำตอบ x ก็คือใครครับ ก็จะได้ x เป็น80นั่นเองนะครับชัดเจนนะครับ ครับเมื่อเราได้ x เป็น80แล้วทำยังไงครับเราก็แทนค่า x ในสมการที่1ครับเป็นสมการที่ง่ายนะครับ เพราะว่า x บวก y เท่ากับ200 x เอาไปแล้ว80ครับ80บวก y ได้200งั้น y คือใครครับ y ก็จะเหลือ120นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนเหรียญ10มาแล้วคือ x ใช่ไหมครับ x เป็นจำนวนเหรียญ10มีกี่เหรียญครับก็มีอยู่80เหรียญเองครับ แล้ว y ก็คือจำนวนเหรียญ1บาทใช่ไหมครับเหรียญ1บาทก็จะมีอยู่120เหรียญนั่นเองตามที่โจทย์ต้องการนะครับ ครับ ตัวต่อไปเลยนะครับในข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดชุดนี้นะครับ ด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งนะครับยาวกว่าด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งอยู่4เซนติเมตรถ้าเอาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ถ้าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมากกว่าความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่ 24 เซนติเมตรจงหาความยาวรอบรูปของแต่ละรูปโจทย์ข้อนี้เห็นไหมครับถ้าเราไปกำหนดความยาวรอบรูปของแต่ละรูปนั้นเป็นตัวแปรเราก็จะหายากใช่ไหมครับเพราะบางครั้งในการสร้างตัวแปรนะครับเราก็กำหนดตัวแปรที่ใกล้เคียงนั่นเองนะครับก็คือในกรณีนี้เราจะกำหนดความยาว แต่ละด้านแทนนะฮะให้เป็นตัวแปรถ้าเรารู้ความยาวแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็หา4เท่าก็เป็นความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับสรุปนะครับให้ x เป็นความยาวของด้าน ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหมายความว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้ยาว x นั่นเองนะครับและให้ y เป็นความยาวด้าน แต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองชัดเจนนะครับ ครับไปพิจารณาในโจทย์เลยครับทีละวรรคนะครับด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งยาวกว่าคำว่ายาวกว่าก็คือมากกว่าก็คือหมายลบจำได้ไหมครับไอ้ยาวกว่ามากกว่าตรงนี้แหละคือเครื่องหมายลบนะครับ เพราะฉะนั้น เขาบอกว่ายาวกว่าเท่าไหร่ครับยาวกว่าด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งอยู่4เซนติเมตรนะครับ ด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเท่าไหร่ครับที่กำหนดไว้คือ x นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ x นะครับลบคือยาวกว่านั่นเองยาวกว่าด้านของรูปสามเหลี่ยมก็คือ y นั่นเองยาวอยู่เท่าไหร่ครับอยู่4ก็เท่ากับ4อย่างนี้เห็นชัดไหมครับ x เป็นความยาวของด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส y เป็นความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้น x ยาวกว่าก็คือ x ลบ y เท่ากับ4นั่นเองนะครับเป็นสมการเส้นที่1ครับไปดูวรรค2ครับถ้าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากกว่ามาแล้วครับคำว่ามากกว่าก็คือเครื่องหมายลบอีกแล้วจำได้นะครับมากกว่าความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอยู่24ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นเท่าไหร่ล่ะครับมันด้านหนึ่งมัน x 4ด้านมันก็เป็น 4x ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ได้ 4x มากกว่าก็คือลบมากกว่าความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมรอบด้านเท่ารอบรูปหนึ่งมันยาวด้านละเท่าไหร่ครับสามเหลี่ยมยาวด้านละ y รอบรูปก็ 3y นั่นเองเพราะฉะนั้นได้ 4x ลบ 3y ยาวกว่ากันเท่าไหร่ครับ24เซนติเมตร ก็จะได้ 4x ลบ 3y เท่ากับ24อย่างนี้ชัดเจนนะครับเป็นสมการเส้นที่2นะครับ จากนั้นเราก็จะไปกำจัดตัวแปรนะครับโดยกำจัดตัวแปร y นะครับเนื่องจากว่า y เป็นค่าลบเมื่อมันหักล้างกันแล้วมันจะหักล้างกันได้ง่ายนั่นเองครับ ครับจากสมการนะครับที่เราเขียนไว้นะครับ x ลบ y เท่ากับ4เป็นเส้นที่1และ 4x ลบ 3y เท่ากับ24เป็นสมการเส้นที่2นะครับในสมการเส้นที่1นะครับ x ลบ y เท่ากับ4นะครับนำ3เข้าไปคูณเลยครับ3คูณ x ได้ 3x 3คูณลบ y ได้3ลบ 3y 3 4 12อย่างนี้เราจะพบว่าอะไรครับ สัมประสิทธิ์ของ y มันเท่ากันคือลบ3นะครับตรงนี้เราจับลบกันเลยครับหักล้างกันไปเลยครับเท่ากันลบเท่ากันมันก็จะหายไปเลยครับลบ 3y ลบด้วยลบ 3y นะครับเท่ากันหักล้างกันลบกันนั่นเองก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 4x ลบ 3x แสดงว่าเรานำเส้นที่2ตั้งลบด้วยเส้นที่3นั่นเองครับเพราะค่าสัมประสิทธิ์ของ x คือ4มากกว่าสัมประสิทธิ์ของ x ที่เป็น3นั่นเองชัดเจนนะครับ 4x ลบ 3x เหลือ 1x นะครับจากนั้นเราก็นำ24ลบ12ได้12นะครับก็จะได้ x คือ12นะครับแทนลงในสมการเส้นที่ง่ายคือเส้นไหนครับ ก็คือเส้นที่1นั่นเองนะครับ x ลบ y ก็คือ12ลบ y นั่นเองก็เปลี่ยน x เป็น12นะครับเท่ากับ14เท่ากับ4 12ลบ y เท่ากับ4นะครับย้าย y ไปบวกกับ4ย้าย4มาลบจาก12เหลือ8สรุป y คือ8นั่นเองนะครับก็จะได้คำตอบแล้วนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือยาวด้านละ x ก็คือด้านละเท่าไหร่ครับ ด้านละ12 4ด้านก็ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็น48อย่างนี้เห็นไหมครับเพราะเมื่อเราได้ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็ได้ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ ทีนี้ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าล่ะครับมันยาวด้านละ8ครับ3ด้านรอบรูปก็3 8 24เซนติเมตรนั่นเองนะครับครับ ก็คงจะชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะครับ ครับ ในวันนี้นะครับน้องๆก็คงจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะครับในระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรอย่าลืมนะครับโจทย์ถามหาอะไรก็ให้เป็นตัวแปรนะครับแต่ถ้าไม่สามารถกำหนดได้เหมือนโจทย์ในข้อสุดท้ายนี้เราก็กำหนดให้ใกล้เคียงนั่นเองนะครับเมื่อเรากำหนดโจทย์ กำหนดตัวแปรในโจทย์เรียบร้อยแล้วเราก็อ่านโจทย์ทีละวรรคทีละวรรคนะครับเพื่อที่จะเข้าสมการเมื่อเข้าสมการแล้วเราค่อยดำเนินการแก้สมการมันก็จะง่ายอย่างนี้นะครับ น้องๆจะได้ความรู้ใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดนะครับ แชร์กดไลค์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับและเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้นะครับ คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นครับ ก็สามารถกดเพื่อเลือกดูเรื่องต่อไปนะครับคือ M3T2 ก็คือม.3 เทอมที่2นั่นเองนะครับในบทเรียนที่1ก็คือ P1 ตอนที่9ในคลิปวิดีโอด้านล่างหรือคลิปที่สนใจเชิญเลยครับ